กลับมาอีกครั้งครับผมดากี้ผู้เชี่ยวชาญด้านรีดแป้งนะครับผม สุดยอดสุดยอดเหมือนเดิมวันนี้เฉพาะกิจมากๆเลย อ่าวันหยุดก็ต้องมานะครับเพราะรับปากไว้แล้ว
มาเป็นนะครับอ่า
<laughs> รับปากไว้แล้วเออใช่ไหม
ตาไว้แล้วครับ ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมอ่า
อะไรใช่ใช่ครับ
วันหยุดก็ต้องมานะครับ ฉายาสามวิเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้สามวิจริงเลยเนี่ยปืดปืด
อืมสามวินะครับ
อ่าเห็นไหม พอมามาเฉพาะกิจแป้งขึ้นเต็มที่ แป้งขึ้นกำลังดีเลย
กำลังสามสิบพอดีเลยครับ
สุดยอด อ่าเห็นไหมฮะ พอพอแป้งมันขึ้นเต็มที่แล้วมันรีดง่ายใช่ไหมดาเก้
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะ เห็นไหมปืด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  นี่นะสอง สามเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมอ่ะ สุดยอดเนี่ยเนี่ยผู้ช่วย นี่คนเอาเข้าอบเอาเอาแทบไม่ทันแล้วเนี่ย กาแฟ ยอด